เพื่อนๆ นี่ที่ยายจ๋ารีวิวบ่อยๆ นี่ ยายจ๋าสิกินเบิ่งว่าเป็นสีอะไร แต่ที่ไฮไลท์ แก่แล้วได้เพื่อนๆ แต่แปลกมาก เป็นหยังเขาคือผิวแหล่ๆ แบบนี้ หรือว่ายายจ๋าบ่ได้ห่อเนาะเพื่อนๆ นี่ แต่ที่ไฮไลท์ สุกคาต้นนี่ เป็นหยังจะว่า ว้าย นี่ นี่ นิ่ม ว้าย ว้าย ครั้งแรก <laughs> โห หนัง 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 เพื่อนๆ ได้กินแล้วจ้า ลูกแรก <laughs> ต้นนี้มันเป็นครั้งแรกพร้อมเพื่อนๆ นี่ถ้าเขาเป็นแบบนี้ยายจ๋าก็ดีใจ แต่ว่ามันเป็นอันนี้ เดี๋ยวยายจ๋าสิเด็ดไปบ่มอยู่เพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเอาไว้แบบนี้กลัวเขานั่นนะ กลัวเขาร่วง เพราะว่าลูกแรกเขาก็ร่วงแล้วเพื่อนๆ ร่วงหรือ นี่คาต้นยายจ๋าเห็นว่า โอ้ย เห็นในคลิปอะนะ อยากมีโมเมนต์ที่เก็บในต้นคือเพิ่น อันนี้ยายจ๋าไม่ได้ห่อนะคะเพื่อนๆ อู้ แต่ก็สวย สวยงาม เลิศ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  สวยงาม สวยงาม ยายจ๋าก็ได้มาฝากเพื่อนๆ นี่ นี่ เขาเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่ สวยงามมากจ้า น้อยหน่าที่สุกคาต้นนะเพื่อนๆ มาเด้อ มาเด้อ มากินกับยายจ๋านะคะ ไปชิมกันเลย เนื้อดีซะด้วย เนื้อดี เนื้อดี หวานมาก พันธุ์ดี พันธุ์ดีเพื่อนๆ เสียงมันดังเพื่อนๆ ยายจ๋าก็ปิดเสียง เปิดเสียง ปิดเสียง เปิดเสียง สุกคาต้นนะเพื่อนๆ หวานฉ่ำ เนื้อ ผิวงามงาม ผิวออกม่วงๆ เพื่อนๆ พอสุกแล้วก็ออกแดงๆ แปลกมาก ผิวงาม ผิวดีเพื่อนๆ ผิวงามมาก มาชวนเพื่อนๆ กินน้อยหน่า ชวนกินน้อยหน่านะคะ สุกคาต้น เมล็ดดีมาก
ขอบคุณเพื่อนๆ ที่แวะมากินผลไม้ตามฤดูกาลนำยายจ๋านะคะ มะเขียบหรือว่าน้อยหน่า หลายๆ พื้นที่ก็สิกำลังสุกเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นผลไม้ตามฤดูกาลบ้านเฮานะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆ กำลังใจค่ะ